ทุกคนเห็นเงินเป็นพระเจ้า ต้องการแต่เงินมาปรนเปรอความสุขความสบาย สำหรับผู้หญิงคนนี้ ฉันจะเป็นพญามัจจุราช พาไปลงนรกด้วยน้ำมือของฉันเอง
ฉันกับพ่อคุยกันแล้ว เธอต้องแต่งงานกับคุณปัด
แต่เพื่อนรักคุณประวุฒินะคะ ถึงเวลาแล้วที่เด็กกำพร้าต้องตอบแทนบุญคุณตระกูลวิชนีที่เลี้ยงดูเธอมา
นี่เป็นสินสอดทองมั่นผู้หญิงคนนี้ ผมจะให้ทดลองงานเป็นภรรยาผม 3 เดือน ถ้าหนีกลับก่อน ถือว่าสัญญาทุกอย่างเป็นโมฆะ
ฉันเริ่มไม่แน่ใจว่าเพิ่งเข้าพิธีแต่งงานหรือลงนรกมาเจอกับซาตาน
ฉันกำลังจะเป็นเมียคุณปัด แกควรจะก้มหัวสวามิภักดิ์รับใช้ฉัน
อย่าหวังอะไรลมๆแล้งๆให้มันมากเลยค่ะ
คุณยังรักผมอยู่ คุณจะทนอยู่กับคนที่ไม่รักคุณอีกทำไม
กลับมาทำหน้าที่เมียแล้ว
ไอ้ปัดคนที่บอดทั้งตาและหัวใจก็คือแกเว้ย
ฉันบอกให้เธอหยุดร้องแล้วเธอจำเอาไว้ว่าฉันจะไม่มีวันเอาตัวฉันไปเกลือกกลั้วกับผู้หญิงชั่วๆอีกเธอจำเอาไว้
ฉันน่าจะรู้ดีตั้งแต่แรก คุณมันไม่ใช่คนคุณ
เธอไม่มีวันปั่นหัวฉันได้